สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พบกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาดูองุ่นป่าหรือว่าอีโกยนะจ๊ะ ว่าที่ผ่านมาองุ่นนั้นโตขนาดไหนแล้ว ก็จะพูดเป็นภาษาลาวเหมือนเดิมภาคอีสานตอนล่างนะจ๊ะ กะมื้อนี้ก็สิมาเบิงองุ่นป่าหรือว่าอีโกยว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวเพิ่นเป็นจะได้แล้วที่ผ่านมาพอเคยมารีวิวตั้งแต่ต้นละจ้าที่อ่าโคกอาเสียมจ้ะอันนี้ก็เป็นสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำจ้ะคำว่าสระน้ำนี่ใส่บ่ได้จ้ะต้องเป็นว่าขุดบ่อบ่อน้ำจ้ะเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีท่อว่าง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 ลงไปหลายๆสั้นแล้วก็สิมีน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในฤดูแล้งหรือว่าฤดูปกติจ้ะเป็นอ่าบ่อน้ำแบบโบราณสมัยเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วจ้ะก็พาไปชมอีโกยต่อได้เลยจ้าตอนนี้เสมอจันกะสิได้เดินเข้าไปดูอีโกยความเคลื่อนไหวองุ่นป่าจ้ะตอนนี้ก็ดอกหญ้าก็มาหลักเสมอจันมากจ้ะดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยจ้าตามมาเลยจ้าสถานที่เดิมจะเพิ่มเติมคือวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงต้นไม้ข้างทางก็เป็นปุ่มสวายเขียวขจีก็จะได้ไปดูความเคลื่อนไหวของอีโกยว่าเป็นจังใดตามทางมาเลยจ้ะอันนี้ก็จะมีห้อยไก่มาเคลียร์โอ้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วตัวนี่เอาอีโกยนี่เหมือนเดิมจ้าห่วงสูงสูงใหญ่ๆนี่จ้าเหมือนเดิมจ้ากลับมาพอกันเสมอจันคือเก่าเมื่อนี้กลับมาเจออีโกยแล้วยั่วๆจ้าหน่วยใหญ่ๆจังสี่กับมีจ้านี่นี่จ้านี่เพื่อนๆแบบนี้จ้านี่อีโกยอู้เป็นตาแซ่บอันนี้ก็บักพริกเกลือมาจากบ้านพร้อมจ้านี่บักพริกเกลือพร้อมสิลองมาซีมเบิ่งก่อนจ้าอืมก็สิถอดถุงมือก่อนอันดับแรกอะไรจะได้กินยั่วๆเตรียมพร้อมมาเลยมาเลยจ้าเนี่ยนี่จ้ายั่วๆนี่ยั่วๆจะเพื่อนๆเห็นนะกันแล้วนี่จ้าจะเลือกเอาสิจ้าปึ๊บ <laughs> เกลือพริกจ้า เปรี้ยว อืม ว้ายตาใจ อีโกยปลา องุ่นป่านั่นเองอาจารย์ อร่อยมากแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บแบบยั่วๆ อืม อร่อยจ้า อีโกยปลา เพราะว่ากินพอประมาณจ้ะกินหลายกินหลายคันคอนะจ้า อืม อืม แซ่บ แซ่บหลายจ้าบ่ร้องบ่รู้แล้วจ้า อันนี้ครับ อ่ายาเจ้าชู้เนี่ยเราจ้าเพื่อกับมะเกาะข่อยแสดงว่าข่อยงามหลาย รุ่นนี้ปลาสมบูรณ์ด้วยจ้า ปลาสมบูรณ์หลายมีไอ้ แดงๆเลยจ้าตัวนี้ ที่ว่าเอาไปทำอันนี้ปล่อยข้อต่อยังอะไรจ้า กินเข้าไปอีกจ้าที่นี่ อืมอร่อยมากๆเลย เพื่อนๆจ๋า อืม อืม แซ่บหลาย ไอ้โกย อีกประมาณจักเดือนหนึ่งค่อยมาใหม่เพราะว่าตอนนั้นประกาศสิสุกแล้วจ้ะ อืม ก็แซ่บจ้ากินน้ำกันตามไปยั่วๆจ้าองุ่นปลา ถือแค่หลาย เนื้อปลาไง อร่อยปลานี่เป็นปลาโบราณ แล้วก็มีของเก่าเคยมีคนเฒ่าของแกเพราะว่าไปวัดเก่าจ้ะสมัยอ่า ต้านศึกพม่ารามันจ้ะ เปรี้ยวถูกใจ มีแต่ พวงใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ พวงใหญ่ๆพวงใหญ่ๆจัดจัดจ้าน <coughs> แซ่บๆ เทิงแซ่บเทิงเปรี้ยว รสชาติแบบว่า บอกมาถึงเลยจ้ะ <coughs> สะใจขันก้นคล้ายๆง่วงนอนหรือว่า เพิ่นแห้งเพิ่นยังมาเนี่ยมาเจออีโกยนี่เด็ดขาดดีเลยนะจ๊ะนี่เกลือพริก อ้าย อืม ทำเมื่อนี้ครับ เสมอจันกับได้มาตามความเคลื่อนไหวอีโกยจ้ากะ <coughs> ไอยังวะ <coughs> ทั้งแซ่บ มื้อนี้เสมอจันทร์ก็ได้มาอ่าตามความเคลื่อนไหวอีโกยว่าเพิ่นไปจะไดเพิ่นใหญ่ขนาดใดกะ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆมีความสุขในการที่เบิ่งจากเสมอจันทร์กินยั่วๆเบิ่งเด้อจ้าอีโกยรสชาติผสมกับเกลือพริกที่ทำมาเอง ผสมอร่อยทั้งมีทั้งพริกเกลืออ่า น้ำตาลผงนัวจ้าแล้วก็ สบายดีนะจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า